สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ผมก็ผม Luxier นะครับ ในวันนี้ก็อยากจะมาบอกว่า ในที่สุดซีรีส์ Assassin's Creed ไอ วี Black Flag ก็มาได้เล่นกันสักทีนะครับ นี่ที่ผมได้เล่นก่อนหนึ่งวันนี้ไม่ใช่เพราะอะไรครับ คือนั่งโหลดมาทั้งชาติหนึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ความจริงควรได้เล่นตั้งแต่เมื่อวานครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานานก็เลยไม่ได้เล่น ก็ผมซื้อ Deluxe Edition เอ้ย อืม พูดเยอะไป ผมก็ผมซื้อ Deluxe Edition มานะครับ ก็จะเป็นแบบมี ดี แอล ซี เพียบอะเนี่ย เอเวอรีนเนี้ย ว่าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูครับ ก็ตอนนี้ก็อย่างที่พูดไปนะครับ ในการ ซึ่ง Assassin's Creed สาม ทุยไม่ใช่ Assassin's Creed สาม Assassin's Creed สี่นี่นะครับ ต่อไปจะขอเรียกย่อๆว่า Black Flag แล้วกันนะ จะเป็น ผมจะเล่นเป็นแบบตามที่ผมคิดไว้นะ ผมจะเล่นไว้แบบอัดแบบ gameplay อย่างเดียวกับเล่นแบบไอเนี้ย cast ไปด้วย พวก cast นี่ก็จะไม่ได้ cast ตามเนื้อเรื่องก็เล่นแบบชิวๆไป ส่วนที่เป็นคำแปล sub Thai เงี้ยผมก็จะทำเป็นแบบทำเป็นแบบเล่นเล่นเนื้อเรื่องเป็นการส่วนตัวเลย โอเคนะ ก็ถ้าเกิดมีใครอยากให้ผมทำแบบไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปของ Assassin's Creed ไอ วี Black Flag.